ครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้หินจุดไฟนะครับแท่งจุดไฟนะครับนี่สามารถจุดไฟในป่าได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟแช็กนะแบบนี้เลยมันจะมาเป็นเซตกันอย่างนี้นะครับมีตัวขูดนะครับแบบหยาบแล้วก็แบบเรียบนะครับแล้วก็ตัวหินจุดไฟแบบนี้นะครับอ่ะวิธีการใช้นะครับตอนนี้เราใช้กระดาษทิชชู่นะกระดาษทิชชู่เป็นเชื้อนะครับนี่วางไว้ตรงนี้พยายามทำให้มันฟูๆไว้ครับกระดาษทิชชู่ฟูๆนะอ่ะเสร็จแล้วเราก็เอาด้านหยาบครับขูดครับขูดแท่งสีดำๆนี่นะครับขูดอย่างนี้ให้ผงสีดำๆอ่ะมันไหลลงไปข้างล่างเยอะๆครับให้เยอะที่สุดนะครับนี่ใช้เวลานิดนึงเนี่ยเอาขูดให้เป็นรอยอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็ใช้ด้านเรียบขูดเลยครับนะยิ่งเยอะยิ่งจุดง่ายเนี่ยมาละเยอะแล้วนะครับนี่เริ่มเยอะละอ่าเยอะแล้วนะเสร็จแล้วพอมันเยอะอย่างนี้แล้วนะครับนี่เราก็เพียงแค่นี้เองจับแล้วดีดเห็นไหมครับติดแล้วง่ายๆนะครับวิธีการใช้หินจุดไฟแบบนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่จุดติดง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูประกายไฟนะเนี่ยดูนะครับดีดเนี่ยประกายไฟแรงด้วยนะเนี่ยดูนะจุดติดง่ายมากเลยนะนี่จุดได้ทั้งแท่งนะผมหมุนด้วยนะเนี่ยเนี่ยครับ